ชาวบ้านหมู่หนึ่งบ้านท่าเลื่อนตำบลตะกางจัดพิธีทำบุญกลางบ้านถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์และทำพิธีปล่อยเรือลอยทุกข์เพื่อขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้พ้นไปจากหมู่บ้านครับ เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาวันพุธที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ บริเวณศาลเจ้าพ่อเกาะกลางหมู่หนึ่งบ้านท่าเลื่อนตำบลตะกางอำเภอเมืองตราดนายอภิเดชบุญล้อมนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลตะกางนายอเนกชัยเพชรผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งพร้อมด้วยผู้นำชุมชนและชาวบ้านจำนวนฝ่า หกสิบ คน ร่วมพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่หมู่บ้าน โดยนิมนต์พระโสภณธรรมธาดาเจ้าอาวาสวัดคีรีวิหารและเจ้าคณะจังหวัดตราดฝ่ายธรรมยุตและพระภิกษุสงฆ์รวมเจ็ดรูปมาเจริญพระพุทธมนต์ที่ศาลเจ้าพ่อเกาะกลาง และพิธีกรรมตามความเชื่อปล่อยเรือลอยทุกข์ซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงขึ้นหกค่ำเดือนหกเป็นประจำทุกปี นายอเนกชัยเพชรผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งกล่าวว่า พิธีทำบุญกลางบ้านณศาลเจ้าพ่อเกาะกลาง เป็นประเพณีที่ชาวบ้านสืบทอดกันมาการทำบุญอุทิศส่วนกุศลในครั้งนี้ชาวบ้านต่างนำอาหารหวานคาวมาร่วมกันทำบุญเพื่อสืบสานประเพณีพระสายน้ำไหลและปล่อยเรือลอยทุกข์อีกทั้งเพื่อขจัดปัดเป่าสิ่งอัปมงคลให้พ้นจากหมู่บ้าน และให้เจ้าพ่อเกาะกลางที่ชาวบ้านเคารพนับถือช่วยปกปักรักษาและคุ้มครองชาวบ้านให้พ้นภัยจากอันตรายทั้งปวง และขอให้ทำมาค้าขึ้นชาวบ้านอยู่เย็นเป็นสุข ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งกล่าวเสริมว่าการจัดงานประเพณีปล่อยเรือลอยทุกข์ในครั้งนี้เป็นความเชื่อของชาวบ้านซึ่งส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำสวนทำไร่และประมงพื้นบ้าน ชีวิตจึงผูกพันอยู่กับสายน้ำความทุกข์และสิ่งอัปมงคลสิ่งเลวร้ายต่างๆสามารถขับไล่ออกจากหมู่บ้านได้ด้วยการใส่เรือปล่อยลงทะเล นอกจากนี้ยังมีความเชื่อว่าพิธีกรรมดังกล่าวเป็นการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทะเลจึงร่วมกันจัดเป็นงานประเพณีสืบต่อกันมาทุกๆปีซึ่งพิธีดังกล่าวชาวบ้านสืบสานต่อกันมาหลายชั่วอายุคนแล้ว
อ่าเป็นยังไงอ่ะเขาเรียกว่า ทำทำตามบรรพบุรุษ ดั้งเดิมมา เขา เขาทำกันเป็นเป็นประเพณีแล้วนะ อ่า
ช่วง
ของของเราศาลเนี่ยช่วงช่วงห้าโมงเนี่ยเราจะเส้นศาลอีกทีนึงไหว้ไหว้เจ้าอะเนาะ
ช่วงเช้าทำบุญ
อ่าเช้าทำบุญแล้วของเราเนี่ยปีทำสองครั้งแต่ทำบุญครั้งเดียว
อืม
อ่าเดือนสามขึ้นสามเราจะเส้นอ่าทุกอ่าทุกเดือนสามขึ้นสามและเดือนหกขึ้นหกอืมปีสองครั้งแต่ทำบุญครั้งเดียวต่อปี
แล้วประเพณีปล่อยเรือครับ
ก็มีแบบว่าทำบุญน้ำไหลปล่อยเรือ
อืม
เขาเรียกปล่อยทำทรายน้ำไหลอ่ะทำทรายน้ำไหลอ่ะอ่าอ่าประเพณีดั้งเดิมของเก่ามาโบราณแล้วกันของตัวเนี้ย
อ่าเรียกสายน้ำไหล